สาวไหมจั่งใดให้เส้นเสมอกัน มื้อนี้ยายทูลมีเคล็ดลับกระชอนคู่มาฝากพี่น้องจ้า
มื้อนี้สิ
พามาเบิ่งการสาวไหมแบบบ่ต้องนับลังไหมให้มันยาก
ตอน
เจ้าหน้าที่ศูนย์ไหมมาสอนให้เฮาสาวไหมมาตรฐาน เพิ่นจะบอกให้เฮานับลังไหม
ขนาดเส้นยืนต้องใช้หกสิบถึงแปดสิบลัง
ขนาดเส้นพุ่งต้องใช้แปดสิบถึงร้อยยี่สิบลัง นั่นคือสูตรสาวไหมที่ได้มาตรฐานมกสเอาตรงๆถ้ามัวมานับลังไหมเฮ็ดจั่งใดก็สาวบ่ทันสมาชิกในกลุ่มจึงเกิดไอเดียใช้กระชอนตวงเส้นไหม เป็นการตวงแทนการนับลัง กระชอนน้อย เอาไว้ตวงสาวไหมเส้นยืน เส้นต้องท่อกัน แน่นพอดี บ่หนา บ่บาง สาวแล้วได้เส้นสม่ำเสมอ กระชอนใหญ่สำหรับเส้นพุ่ง เน้นเส้นอวบ ฟู ใหญ่ สำหรับมัดหมี่ จก และขิด ทอผ้าออกมาหนานุ่ม สูตรนี้ไผเฮ็ดก็ได้ กระชอนน้อยเส้นยืน กระชอนใหญ่เส้นพุ่ง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง แค่เปลี่ยนเทคนิคนิดเดียว งานสาวไหมเฮาก็ง่ายขึ้นบักหลาย ถ้าเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ สิช่วยให้ประหยัดเวลา แถมยังได้ขนาดเส้นไหมที่พอดีเป๊ะ ทอผ้าออกมางาม เส้นสม่ำเสมอแน่นอน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ ไปให้หมู่พวกเฮาชาวสาวไหมเบิ่งนำกันเด้อค่ะ หรือไผมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ